أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. به نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. إخواني وأخواتي musallin dan juga musalliyat dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dengan peluang keemasan, peluang yang baik pada siang hari yang mulia ini dapat kita berkumpul dalam arti kata menunaikan satu kewajipan kita, iaitu menunaikan solat zuhri secara jamaah, Alhamdulillah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha dzalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun. Sadaqallahul azim. Ayat ini diturunkan kami ikut tertibnya setelah Allah telah mengkhabarkan, Allah Ta'ala ได้อธิบายถึง jarimat zina, ในเรื่องของอาชญากรรมการซินาการผิดประเวณี dan juga qazaf การป้ายสีใส่ร้ายอะไรต่างๆอัลเลาะห์ตะอาลาก็เริ่มในเรื่องของมารยาทในการป้องกันสิ่งที่จะเกิดการซินาคือหรือสิ่งที่จะเกิดฟิตนะห์ระหว่างพี่น้องมุสลิมด้วยกันนะครับ Wahai orang-orang yang beriman, la tadkhulu buyutan ghair buyutikum. Wahai ผู้ศรัทธาทั้งหลายเจ้าอย่าได้เข้าบ้านไม่ใช่บ้านของคุณไม่ใช่บ้านของท่านฮัตตาตัสตะซินูวะตุซัลลิมุอะลาอะลิฮะจนกว่าท่านจะขออนุญาตแล้วก็ให้สลามแก่เขา ดาลิกุมค็อยรุลละกุมละอัลละกุมตะซักกะรุนนี้เป็นการสิ่งที่ดีสิ่งตักเตือนเพื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นท่านจะเป็นผู้ที่อยู่ในกระบวนการใคร่ครวญต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลฮัมดุลิลละห์นั้นเราในฐานะที่เป็นผู้ที่จะเข้าบ้านและมั่นใจว่าไม่ใช่บ้านของเรา หรือเราในฐานะผู้ที่อยากจะไปเยี่ยมบ้านหรือห้องที่ไม่ใช่ห้องของเรา งั้นแรกเราต้องขออนุญาตก่อน จะด้วยยกมือถ้าเป็นกระจกก็ยกมือให้เขาเห็น หรือมีในเรื่องของกริ่งก็กดกริ่งไว้ก่อนฮัตตาตัสตะนิสุวะตุซัลลิมุอะลัยฮาแล้วก็วะตุซัลลิมุอะลัยฮาหรือเคาะ พอเขามั่นใจก็ให้สลาม ดาลิกุม ละอัลละกุมตะซักกะรูน ซึ่งซะบบุนนุซูลอายะห์นี้จริงๆแล้ว ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งนะครับไปถามท่านนบีว่า ยารอซูลุลลอฮ์ โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ ฉันจะทำอย่างไรคุณพ่อของฉันมาหาฉันที่บ้านโดยไม่ได้ขออนุญาตเลยมาเข้า ถึงแม้พ่อลูกนั้นนี่พ่อลูกสามารถคือ เป็นอะไรนะเป็นที่อนุญาตระหว่างพ่อกับลูกนะครับลูกสาวกับลูกอยู่ด้วยกันได้แต่โดยมารยาทในเมื่อบ้านนั้นเป็นบ้านของลูกสาวก็ต้องทัศนิสู ก็หรือกดกริ่งอะไรต่างๆวะตุซัลลิมูอะลัยฮะแล้วก็ให้ต้องให้สลาม นี่เป็นสิ่งนะครับอันนั้นจะเห็นได้ว่าหะดีษบทหนึ่งที่เกี่ยวว่า วะฟัรริกูบัยนะฮุมฟิลมะฎาญิ เมื่อลูกของท่านอายุได้10 ขวบจะต้องให้ลูกนอนต่างหากให้กับ พ่อแม่ต้องสร้างห้องให้ลูกต่างหากเพราะนั้นพ่อจะเข้า ห้องของลูกก็ต้องเคาะให้สลามพ่อจะก็ นี่มารยาทในอิสลาม อันนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับในการประยุกต์ใช้ในสถาบันการศึกษาแบบไหนในองค์กรการทำงานแบบไหนในฐานะที่เป็นผู้บริหารถึงแม้ว่าเราจะมีอำนาจขนาดไหนแต่ถ้า เรามั่นใจว่าอันนั้นเรา ได้กำหนดเป็นของเขาเรียบร้อยเราต้องอนุญาตไม่จะแต่แม้กระทั่งห้องนักการหรือห้องพระโรงอะไรต่างๆที่เขาอยู่เป็นส่วนตัวก็ต้องเขาสลายขออนุญาตเขาเพราะเขาก็ มีอำนาจณห้องนั้นณตรงนั้นเราไม่ได้หมายความว่าฉันมีอำนาจสูงกว่าท่านฉันจะทำไงก็ได้ไม่ได้ อิสลามยังมีมารยาทมีกฎเกณฑ์อินชาอัลลอฮ์ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์เราจะเป็นอัดดะวะตุบิลฮาล เป็นการดะวะห์ด้วย บุคลิกด้วยการกระทำของเราไม่จำเป็นต้อง โชว์หลักฐานอายะกุรอานได้ไหมแค่แต่นี้อินชาอัลลอฮ์แล้วก็จะมีนอนมุสลิมอะไรต่างๆที่กำลังเฝ้ามองเราโอ้อิสลามเป็นการให้เกียรติจริงๆเพราะทำอย่างนี้จริงๆนะครับสุดท้ายสุดในการป้องกันในเรื่องของซินาในเรื่องของกอซัฟในเรื่องของฟิตนะห์อะไรต่างๆมันระวังซึ่งกันและกันมันไม่มีอันนั้น ในฐานะที่เป็น เราเป็นสถาบันการศึกษาแล้วก็สถาบันการศึกษาหลายๆที่ในระดับไหนก็แล้วแต่นะครับระหว่างผู้บริหารข้างบนลงมาซึ่งมีขอบเขตมีห้องที่เป็นสัดส่วนเราต้องทัสตะนิสุวะตุซัลลิมูต้องขออนุญาตแล้วก็ต้องให้สลามก็เช่นกันลูกๆที่บ้านในเมื่อเราแบ่งห้อง นี้เป็นของลูกเรียบร้อยแล้วก็ต้องทัสตะนิสุวะตุซัลลิมูต้องให้สลามลูกๆด้วยเช่นกันและเราจะเป็นครอบครัวที่เป็นอุสเราะตุสซาอิดะอาอิละตุสซาอิดะครอบครัวที่มี บาฮเกีย ดิมเลีย dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qouli hadza astaghfirullah li wa lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.